สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้ สถานที่เลอะเทอะหมดเลยครับเละเทะ ว่าจะหาปลาไหลสักหน่อยไม่มีครับ อ้าว แต่เอียงเกินไปครับ มันไม่ค่อยดีนะ ถ้าอยู่ในท่าเอียงๆแบบนี้ โอเค น่าจะได้อยู่ ดินแบบนี้น่าจะมีปลาไหล ไม่มี งงมาก อันนี้เราทำชั่วโมงครับ ชั่วโมงของเราก็อยู่ที่ 1,800 บาทครับไม่ตายตัว ก็คือถ้าชั่วโมงเยอะคุยกันได้ครับ ถ้าชั่วโมงน้อยๆไป 2-3 ชั่วโมงเนี่ยเราก็ไปนะแต่ว่า คิดที่ 1,800 บาทครับ ถ้าชั่วโมงเยอะก็คุยกันลดกันได้ ใครสนใจก็ติดต่อเราได้ครับทั้งขุดสระ วิ่งปากบ่อ หรือว่า ทำอะไรก็แล้วแต่ครับทำได้ทุกอย่าง เราจัดให้ ในราคา มาตรฐาน <laughs> คุยกันได้ครับ เพราะว่าบางครั้ง เคร่งกับราคามากเกินไปก็ไม่มีงานทำนะ เราก็ต้อง หย่อนกันบ้าง ก็คนจ้างเขาก็อยากจะได้ราคาถูก คนทำก็อยากได้ราคาแพง เราก็ต้องจูนหากันครับ ระหว่างคนทำกับคนจ้าง ราคานี้ คุณเสนอมาเรา ถ้าเรารับไม่ได้เราก็ขอขึ้นอีกนิดนึงได้ไหมอะไรประมาณนี้ครับ หรือว่าเราเสนอไปเขาขอลด เราดูแล้วมันพอไปได้ พอมี กำไรเล็กๆน้อยๆ เราก็ยินยอมครับ เพื่อให้ได้งานทำและมีเงินดีกว่าจอด เชื่อเลยโซนอื่นน่ะไมโคร200เนี่ย อันนี้104นะอยู่ที่ 1,800 บาทต่อ1ชั่วโมงครับที่อื่นอาจจะถูกกว่านี้ก็มี200ถูกกว่านี้ก็มีนะ อยู่ที่ประมาณ 1,200 1,300 เขาก็ทำกันนะ จริงไหม แต่ว่าโซนนี้ไม่มีครับมีแต่ 2,500 ครับ อันเนี้ย 1,800 ถ้า120อยู่ที่ประมาณ 1,500 บาท ต่อชั่วโมง ไม่มีปลาไหล อันนี้ฟินดินขึ้นไปข้างบนครับ เพื่อจะปลูกบ้าน ไม่จำเป็นต้องเอารถหกล้อดั้มมาเท เอาดินจากที่อื่นมาเทครับ แค่ขุดตรงนี้ขึ้นไปมันก็โอเคแล้วแหละ โอ้ เละเละเละ ยอมรับว่าเละ เห็นสาวไม่ได้เลยนะ ปิดปิดอีก ช่วงแบบลึกๆไปเลยครับ ไม่เน้นสวยเน้นเอาดินครับ ถ้าอยากสวยต้องมาฝั่งนี้แล้วก็แต่ง แต่เขาต้องการดิน ตรงนี้ปล่อยช่างมัน เราใช้ฟันปีศาจครับ จึ๊บ ขุดไปด้วยน้ำก็ซึมออกด้วยครับ ดินโคตรเละอะ <laughs>